สวัสดีครับผมอยู่กับ PNC Superbike อีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับไม่เจอกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับช่วงนี้นะฮะอากาศเริ่มหนาวนะครับใครที่ขับขี่รถขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะฮะแล้วก็ ใครที่ออกทริปนะครับช่วงนี้นะฮะวันหยุดยาวนะครับก็แนะนำนะฮะให้ตรวจเช็คสภาพรถก่อนนะครับว่ามีอะไรเสียหายหรือเปล่านะครับจะได้เปลี่ยนได้ทันท่วงทีเนาะนะฮะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ลูกค้าหลายๆท่านนะครับค่อนข้างที่จะปล่อยปละละเลยนะฮะก็คือปลอกมือนั่นเองนะครับบางท่านนะฮะลูกค้าปลอกมือหมดสภาพแล้วนะครับจับเราลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลยนะฮะตัวนี้นะครับแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่านะครับเพราะว่าราคาของปลอกมือเนี่ยอยู่ในช่วงของหลักร้อยเท่านั้นเองนะฮะ ก็ เป็นอะไรมาไม่คุ้มกันเนาะเปลี่ยนดีกว่านะครับทางร้านนะฮะมีปลอกมือมาแนะนำ2แบรนด์ด้วยกันนะครับแบรนด์แรกนะครับจะเป็น Daytona นะครับและแบรนด์ที่2จะเป็น Ariete นะครับผม นะฮะ Daytona นะครับมีให้เลือกถึง2สีนะครับเป็นดำล้วนนะครับแล้วก็ดำแดงนั่นเองนะครับส่วน Ariete ก็จะมีให้เลือกด้วยกันถึง4ลายด้วยกันนะครับ นะฮะลูกค้าคนไหนนะครับบ้านอยู่ใกล้ร้านนะครับวงเวียนพระราม5นะฮะก็จะโชคดีนิดนึงนะครับเพราะว่าสามารถเข้ามานะครับทดลองนะฮะจับปลอกมือได้นะครับว่าชอบเป็นสัมผัสแบบไหนนะครับ นะฮะเพราะว่าบางตัวเนี่ยนุ่มหนืดไม่เท่ากันนะครับอยู่ที่ความชอบนะฮะ โอเคครับก็วันนี้นะฮะฝากเอาไว้ด้วยนะครับยังไงนะฮะย้ำเหมือนเดิมนะครับถ้าออกทริปผมอยากให้เช็คสภาพรถให้ดีก่อนนะครับเปลี่ยนปลอกมือด้วยนะฮะก็ ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ